กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Drift Max Pro นะครับ ก่อนอื่นเลยแล้วก็จะไปเลือกรถนะครับ ผมเอาเป็นคันนี้แหละ ทุกคนดูอันนี้ดิ <laughs> ผู้หญิงหัวโล้นนะทุกคน แล้วแม่งดูชุดขับรถ <laughs> ผมเอาคนนี้แหละทุกคนคือสุดละ อันนี้ก็เป็นเอาไว้แต่งรถนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นให้ดูนะครับ ผมได้เริ่มที่เจแปนก่อนเลย มาละทุกคน ผมจะผ่านโค้งนี้ไหมเนี่ยโอเคสวยแต่ว่าสะบัดไปนิดนึงทุกคน แต่ว่าโค้งนี้ผมไม่น่ารอดว่ะเนี่ยโอ้โหเกือบหลุดนี่ไงหลุดไปแล้วทุกคน โอ้ชนเลยเอาโอเคเอาใหม่โอเคเอาโอเคครับโค้งนี้สวยเลย โค้งนี้ผมว่าผมทำได้นะโอเค แต่ผมพลาดไปนิดนึงครับเลยชนมาโอเคชนก่อนเข้าไปทีนึงผมคิดว่าเกมนี้มันเล่นง่ายอยู่นะครับการ drift อะไรอะเล่นง่ายอยู่ภาพก็สวยนะครับผมขออีกตาหนึ่งทุกคนโอเคอุ้ยสะบัดว่ะทุกคนโคตรสะบัดเลยว่ะ เนี่ยเสียหลักแล้วเนี่ยเรียบร้อย โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่ โอเค โอ้โหไม่พ้นชัวร์เลยเนี่ยนี่ไงไม่พ้นว่ะ เสียดายทุกคนแต่ก็โอเคยัง drift ได้อยู่นะครับ มันแกว่งไปนิดนึงนะเนี่ยเสียหลักอีกแล้วเนี่ย ชนตลอดเลยนะครับผม ปึ๊บโอเค โอ้โหชนยับเลยอ่ะโอเคเข้าแล้วโอเคครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครที่อยากโหลดก็ไปโหลดใต้ลิงก์คอมเมนต์นะครับผมทิ้งไว้ตรงนั้นเลยนะครับ